สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเรามาเจอกันของเช้าวันศุกร์นะคะวันที่สี่เมษายนหกแปดนะคะเราจะมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาของซ้อเขียวนะคะพี่น้องที่มาแตกปังปังศูนย์เก้าค่ะพี่น้องคะอ่าวิ่งไม่เข้านะคะ วิ่งไม่เข้าจับคู่แตกศูนย์เก้านะคะอ่ารอบนี้ไม่ทำให้ใครผิดหวังจริงๆนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะอ่าเมื่องวดที่แล้ว ก็แตกหลายเซียนหลายสำนักหลายอาจารย์อยู่เหมือนกันนะคะแต่อาจารย์เซียนยโสลงช่องไปแล้วนะคะวันนี้บอกว่าจะมีโค้งช็อตเด็ดมาให้อยู่นะชุดเร่งด่วนนะนะคะคอยดูคอยติดตามนะคะเพราะอาจารย์ให้แตกในชุดหกตัวหน้าสองตัวล่างเนาะค่ะงวดที่แล้วมาบนมั่งมาล่างมั่งมันก็แล้วแต่มันไปได้หมดนะคะแต่ละเลขแต่ละครั้งเนาะอาจารย์ก็ภูมิใจนะคะแต่ส่วนมากมันจะมาบนนี่แหละนะคะวันนี้อาจารย์บอกว่าจะนั่งในให้อยู่นะคะเออถึงจะยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกการแจ้งเตือนเนาะเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสใดๆนะคะส่วนสูตรแตก แต่ละสูตรนะคะงวดที่แล้วถ้าไม่แตกซ้อเขียวจะลงในชุดแก้มือให้นะคะอย่าลืมว่าชุดแก้มือนี้เด็ดนะ เด่นนะ พูดถึงว่าชุดแก้มือทีไรนี่ไม่พลาดนะคะแล้วอย่าว่าพูดนานนะคะเพราะว่ามันหลาย สำนักหลายเซียนหลายสูตรลงไปด้วยกันนะคะซ้อเขียวก็จะ ทำตัวเลขออกมาให้ แบบรายละเอียดมันชุดใครชุดมันอยู่ถ้าคุย ไม่ได้เวลาเวลามันก็หยุดไม่ได้นะคะมันต้องคุยให้ได้เวลาเวลานะคะอย่าว่าพูดเยอะอย่าว่าพูดนานไม่ได้อยากพูดนานเลยเหนื่อยขี้เกียจด้วยนะคะแต่การที่อธิบายตัวเลขมาให้แนวทางเนี่ย เราก็ให้ด้วยความเต็มใจนะคะ แต่ผลตอบรับออกมาบางคนก็คอมเมนต์มาแบบไม่น่ารักเลยนะคะพี่น้องเออถ้าไม่น่ารัก ก็ไม่ต้องคอมเมนต์ดีกว่านะคะมันหมดกำลังใจผู้ให้นะคะอาจารย์เห็นก็ไม่ดีซ้อเห็นก็ไม่ดีนะคะ ถ้าคิดจะตามกันก็ตามด้วยความน่ารักนะคะพี่น้องเออเพราะว่าการที่คนเราคอมเมนต์มาให้กำลังใจที่ดีอ่ะมันมีความรู้สึกดีๆนะคะท่านถูก ทางช่องก็ดีใจด้วยนะคะท่านไม่ถูกทางช่องก็เสียใจก็พยายามคิดพยายามทำจะทำยังไงหมุนยังไงให้ตัวเลขมันออกมาให้มันถูกนะใช้ความคิดแบบหมุนติ้วติ้วเลยนะคะพี่น้องอาจารย์ค่ะคือกันถ้าบ่ถือนี่หัวนี่โอ้ยหมุนวันแม่นอีหยังก็รวดนั่งห้องนั่งไห้อยู่แล้วพูดนี่เลขว่าเขาเลขเขาก็หัวอากอากเสียแล้วแม่นบ่พี่น้องเออดีใจเออดีใจแทนพี่แทนน้องหั่นนะนะคะพี่น้องถือเพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นก็บ่ได้ว่า ถือแล้วให้คอยน้ำในเด้อเพิ่นกับบริวานะคะพี่น้องแต่เบอร์โทรที่ขึ้นให้นะคะใครอยากคุยกับอาจารย์หรือคุยกับใครก็ตามนะคะใครอยากคุยกับซ้อเขียวก็คุยมาได้ทักมาได้เลยนะคะซ้อเขียวไม่ได้ว่าอะไรนะคะทักได้คุยได้อยากมีตัวเลขแนวทางมานำเสนอก็นำเสนอมาได้เราพร้อมที่จะลงสู่ช่องให้นะคะขอแค่เลขมันแตกมันปังนะคะพี่น้องเออใจมันฟูตัวละคนถือเลขมันบ่คือคนใจบ่ฟูเด้ ถูกเลข มีความสุขไม่ถูกเลข ก็มีความสุขเหมือนเดิมนะคะอย่าไปซีเรียสนะคะแล้วก็ เราไม่ถูกเลขนี่เรายังไม่เครียดเท่าคนมาใส่ร้ายใส่ความเรานะพี่น้อง ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงดาวราหูย้ายอะไรต่อมีอะไรนะคะพี่น้องเราว่างเรื่องการใส่ร้ายใส่ความ การสร้างปัญหาให้เขาเดือดร้อนคนใกล้ตัวสร้างปัญหา การทำคุณคนไม่ขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ให้โทษนะคะแต่งขึ้นมาทุกเรื่องดอกทุกเรื่องเล่าสารพัดสิเว้ามา บ่มีเรื่องนึงกับเรื่องนึงอันคนบ่เคยรู้จักเฮาก็คือจังรู้จักหลายๆก็มีนะคะพี่น้อง อ่าเพราะฉะนั้นให้ระวังตัวนะคะเรื่องของหายก็ให้ระมัดระวังนะคะเพราะว่ามันไม่มีฤกษ์งามยามดีด้วยวันนี้นะคะพี่น้องแล้วก็ มันดีมันก็ดีกลางๆนะคะมันไม่ถึงกับดีเลิศนะคะพี่น้องทำอะไรก็ตามวันนี้นะคะพี่น้องมันไม่มีอะไรดีเลิศประเสริฐศรีนะคะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแก้ไขในทุกๆเรื่องได้นะคะ ปัญหาทุกเรื่องมีไว้แก้แก้ได้หมดนะคะเอ่อช่วงนี้จะเป็นยุ่งๆหน่อยนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะเอ่อสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะยุ่งๆหน่อยวุ่นวายกับเด็กอะนะคะพี่น้องเออช่วงนี้มันดาวมฤตยูอาจบางคนก็อาจจะให้คุณบางคนก็อาจจะให้โทษนะเนาะแล้วแต่ ดวงใครดวงมันนะคะพี่น้องแล้ววันนี้นะคะในเมื่อฤกษ์งามยามดีไม่มีแต่ก็มีเลขมงคลมาฝากนะคะ เลขมงคลของวันนี้นะคะมีเลขศูนย์นะคะมีเลขสี่มีเลขหกมีเลขแปดเลขที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือเลขสามนะคะมองซ้ายมองขวานะคะวันนี้ให้ไปทางขวานะคะบนล่างวันนี้ให้ล่างนะคะเลือกล่าง สีที่เป็นมงคลนะคะคือสีม่วง สีส้มสีขาวสีแดงสีที่ไม่เป็นมงคลนะคะคือสีชมพูนะคะแต่สีเหล่านี้นะคะใครเชื่อก็จัดใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องจัดอยากใส่สีอะไรใส่ไปได้เลยนะคะพี่น้องแต่ว่าถ้าเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงนะคะเออถ้าเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงนะคะพี่น้องเออไม่ใส่ก็ได้นะคะเห็นไหมวันนี้ซ้อเขียวใส่สีชมพูแจ้เลยนะคะพี่น้องเอออะไรจะเกิดอะไรจะปังความรักมันเป็นสีชมพูนะคะพี่น้องหวานแหววนะคะพี่น้องเออวันศุกร์สีแดงนะคะเราใส่สีชมพูมันก็ไม่เสียหายหรอกนะคะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลแล้วแต่ใครจะใส่สีอะไรบางทีมันก็เป็นสีที่สว่างแล้วอาจจะทำให้เรามีสง่าราศีขึ้นพลิกร้ายกลายเป็นดีก็ได้นะคะเออแต่อย่าใส่สีที่มันหมองเศร้า อย่าไปใส่สีที่มันดูอึมครึมนะคะดูให้สดใสดูให้ตัวเองมีสง่าราศีแล้วกันนะคะทำอะไรก็ได้นะคะขอให้พิจารณาเดินสายทางที่ดีแล้วกันถ้าสิ่งไหนที่ไม่ดีอย่าเดินนะคะวันนี้เรามีสิ่งดีๆมาฝากเพียงเท่านี้ไปตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาของซ้อเขียวกันงวดวันที่ สี่ เมษายน หกแปด กันได้เลยจ้า เราก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาซ้อเขียวก่อนเลยนะคะก่อนที่เราจะไปตามงวดต่อไปเรามาชม ดี เอ็น เอ กันก่อนนะคะแตกศูนย์เก้าค่ะพี่น้องเออเกือบมันก่อยบ่จับคู่ให้เจ้าละบ่พี่น้องนะคะอะไรมันก็เป็นไปได้นะคะวิ่งไม่มาจับคู่แตกมันก็มีสิทธิ์ที่จะมาได้เนาะอ่ะยังไงก็ฝากในงวดของวันที่สี่เมษายนไปด้วยนะคะ อ้าวไม่มาบนก็มาล่างแหละงวดนี้นะคะพี่น้องเออไม่มาตัวหน้าก็มาตัวท้ายอยู่ในนี้แหละตัวเลขวงกลมให้เรียบร้อยนะคะหวยลาวพัฒนาซ้อเขียวสี่เมษายนหกแปดวิ่งสองบนล่างวินห้าหกเจ็ดสี่สามจับคู่สองห้า สองหก สองเจ็ด สองสี่ สองสาม ห้าหก ห้าเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดสี่และสี่สามนะคะ ตัวที่วงกลมให้สองห้า สองเจ็ด สองสาม ห้าเจ็ด หกเจ็ดวงกลมตัวเด่นให้มาจากอะไรนะคะก็คือการมันอยู่ในจับคู่แตก ก็คือการจับคู่แตกนะคะเออมันได้คู่ของเขานะคะพี่น้องเออมันก็ถือว่าเข้าล็อกนะคะพี่น้องในตัวเลขแนวทางเนาะอะยังไงก็ฝากความรวยไว้ให้กับพี่น้องเราวันที่สี่เมษายนหกแปดซ้อเขียวจัดให้นะคะ ฟันธงเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางทุกแนวทางวันนี้งวดนี้ปังไม่ผิดหวังกับการรอคอยแน่นอนนะคะวิ่งสองบนล่างตัววีนมีห้ามีหกมีเจ็ดมีสี่มีสามจับคู่แตกสองห้า สองหก สองเจ็ด สองสี่ สองสาม ห้าหก ห้าเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดสี่และสี่สามแคปหน้าจอกันได้เลยจ้า ใครชอบแต่ตัวที่วงกลมให้ก็ได้นะคะเพื่อประหยัดต้นทุนเนาะเออแต่บางทีมันก็มาบนมาล่างนะคะพี่น้องเออมันไปได้หมดนะไม่วงกลมมันก็มานะคะเออหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบอะไรมันก็เชื่อไม่ได้นะคะมันเป็นเรื่องที่ไม่แน่ไม่นอนเนาะตัวเลขแนวทางมันเป็นแนวบ่มีหักพี่น้องมันก็ไปได้เบิดนั่นแหละนะคะพี่น้องใส่ดุลพินิจพิจารณาเอานะคะบางคนนะไปตัดเล่น ตัดแล้วบ่ได้บัดนี้เพราะว่ามันออกตัวบ่ตัด อ่ามันออกตัวที่ตัดนะคะพี่น้องเออ มันออกตัวที่ตัดนะคะโอ้ยก็เสียใจซะแล้วล่ะวันนี้เนาะพี่น้องอะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาเอาแล้วกันรอบนี้จะปังรอบนี้จะรวยจะเอาคนละเท่าไหร่ก็พิจารณาเอาที่แน่ๆขอให้รวยๆปังๆกันทุกทุกคนโชคดีมีชัยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ